Fast Fashion เป็นอุตสาหกรรมที่มีขนาดใหญ่ คอลเลกชันต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงมากถึง 52 ซีซั่นต่อปี จากแต่เดิมที่มีแค่ 2 ซีซั่น และการผลิตเสื้อผ้า fast fashion มักจะใช้การพิมพ์แบบอนาล็อก เพื่อควบคุมต้นทุนการผลิตที่เปลี่ยนตามกระแสอย่างรวดเร็ว และผลิตออกมาในจำนวนมาก แต่อายุการใช้งานสั้น ซึ่งถือเป็นปัญหาอย่างมาก มีเสื้อผ้าที่ถูกทิ้ง และกลายเป็นขยะถึง 92 ล้านตันในแต่ละปี และใช้น้ำในกระบวนการผลิตถึง 1,382 พันล้านลิตรต่อปี คิดเป็น 20% ของปริมาณน้ำเสียทั่วโลก ส่งผลกระทบร้ายแรงทั้งต่อคนและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะการปล่อยก๊าซอันตรายที่เกิดจากโรงงาน เช่น ไนโตรเจน แอมโมเนีย และซัลเฟอร์ออกไซด์ อีกทั้งโรงงานเหล่านี้ยังปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณสูง และสร้างปัญหาสุขภาพร้ายแรงกับผู้ที่ทำงานกับสารเคมีและสีย้อมผ้า จากความต้องการที่เพิ่มขึ้นของผู้บริโภคอาจทำให้ปัญหานี้ขยายตัวอย่างไม่สิ้นสุด นอกจากการเปลี่ยนสู่ระบบการพิมพ์แบบดิจิตอลที่ไม่ต้องใช้แม่พิมพ์ ช่วยลดการใช้น้ำได้มากถึง 60% รวมถึงลดปริมาณน้ำเสียที่ได้จากการผลิตเช่นกัน และด้วยการพิมพ์แบบดิจิตอลยังช่วยลดการใช้พลังงานได้มากถึง 55% ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากขึ้น และเครื่องพิมพ์ระบบดิจิตอลยังช่วยให้เราพิมพ์งานได้ตามจำนวนที่ต้องการ ช่วยลดของเสียได้มากถึง 95% ช่วยประหยัดต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างมาก และที่สำคัญที่สุดคือ เครื่องพิมพ์ดิจิตอลจาก Epson มีการใช้หมึกพิมพ์ Epson UltraChrome และ Genesta ที่ได้รับการรับรองว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คุณจึงสามารถมั่นใจได้ในมาตรฐานความปลอดภัย ทั้งต่อคนและสิ่งแวดล้อม มาร่วมเปลี่ยนเพื่อโลกที่ดีขึ้น สู่อีกขั้นกับเทคโนโลยีจาก Epson